ระหว่างรอลูกค้านะครับ ที่หน่วยบริการตัดผมฟรีนะครับผม หาผลไม้แก้ง่วงนะครับ บักขามบักขาม โอ้ยโทรศัพท์กับว่างก่อนเนี้ยจะไปเฮียกูน่ะนะ โอ้ <laughs> อ้าวอยู่ข้างบนก็มีครับ อยู่ข้างบนก็มีครับ สายังก่อนดิสานี่กอบึงการบ่
รถอยู่ในรถ ลูกน้ำบริษัท
ยังไปยัง ฮะ
เป็นเบิดตัวอย่างบ่เป็นอย่างเดียวบ่เป็นแต่สแต็กครับ พอดี
เตรียมหม้อไส้ไว้เด้อเตรียมหม้อไส้ไว้เด้อ รอบแรกประจบแน่นอน
เดี๋ยวพาหน้าไปเลย
เตรียมผ้าหน้าไว้
อร่อยปากลำบากตูด แล้วแต่ละคนกลับมาแต่โรงเรียนก็เริ่มกินข้าวกินข้าวแล้วบัดนี้หาเที่ยวกินแล้วบ่ได้ก็ได้